안녕 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะมาทำคลิป How to แต่งหน้าลุคตาม intro ที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อสักครู่ตะกี้เลย ว่าเฮ้ยหน้าแบบนี้ออกมาเกาหลีเกาใจได้ขนาดนั้น และแบบที่เราเอามาแต่งเป็น reference ในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลก็คือคุณซออึนอาที่มาจากเรื่อง Business Proposal เป็นซีรีส์ Romantic Comedy Romantic Comedy ไหมแก romantic comedy ที่ดังที่สุดในเกาหลีแล้วก็ในไทยตอนนี้เลย เชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าเป็นกระแสมากๆเลยในตอนนี้ใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างยกมือขึ้นชั้นหนึ่ง คือโดยส่วนตัวเป้ติดมากเรื่องนี้คือแบบรอให้มันออกตอนต่อตอน คือพระเอกก็หุ่นดี แต่พระรองหุ่นเป๊ะมากแกคือแบบดูแล้ว น้ำลายไหล เอ้ย หุ่นเป๊ะเวอร์หน้าตาดีสุดๆ แต่สิ่งที่ฉันชอบดูไม่น้อยไปกว่าหุ่นพระรองนั้นก็คือนางเอกกับรองนางเอก นางรองผิวดีมาก คือไม่รู้ว่าใครเนี่ยที่ดูแบบพวกติดซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย จะดูเหมือนเป้หรือเปล่านะ เป้ชอบดูเครื่องสำอางที่เขาอะแสดงในซีรีส์เกาหลีเว้ย แล้วก็แบบความ makeup ความแต่งหน้าความผิวอะไรต่างๆอะคือชอบ แล้วเรื่องเนี้ยเขาเน้นแต่งหน้าแบบ everyday look สุดๆ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ฉันดูแล้วฉันแต่งในชีวิตประจำวันได้ everyday look ที่โคตรปังผิวดูดีผิวเนียนยืนหนึ่ง ตอนแรกที่ดูเรื่องนี้เป้ก็คิดว่าเฮ้ยจะแต่งเป็นนางเอกดีไหมนะ แต่เบ้าหน้าเราดูไม่ค่อยได้ ไม่ใกล้เลยอะแกฉันไกลมาก แต่นางรองฉันรู้สึกว่าโครงหน้าฉันก็คล้ายเขาอยู่นะ ในหลายๆมุมฉันรู้สึกว่าโครงหน้าฉันแอบคล้ายเขานิดนึงตรงที่แบบหน้ายาวจมูกยาว เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งเป็นซออึนอานางรองในเรื่อง Business Proposal กัน Subscribe หรือก็ไปดูกันจ้า ติงแล้วก็ตรงลำดับแรกเรายังไม่ได้ให้ดูแบบเลยแกลืมหรือเปล่าอ่ะแบบนี้นะคะ ตึง ที่เราจะแต่งก็คือแบบนี้เลยจะแต่งมาแบบนี้เลยฉันจะหน้าแบบนี้เลยลำดับแรกนะคะ หลังจากที่ไปล้างหน้าอะไรมาแล้วเนี่ยการแต่งหน้าผิวสาวเกาหลีให้มันดูdewy เนี่ยการบำรุงสำคัญมาก เราต้องมาบำรุงหน้าก่อนนะก่อนที่เราจะเลือกครีมบำรุงในวันนี้นะคะเป้จะเลือกใช้เป็นตัวนี้ดีกว่านะจะเหมาะนะก็คือเป็น EE ครีมหน้าเนียนเกาหลี Pond's HYA Milk EE Cream ก่อนที่จะมาพูดถึงเจ้าน้องตัวนี้นะคะเอาวางลงก่อนทำไมเป้ถึงเลือกหยิบ EE Cream ที่จะมาใช้ในลุคนี้ ไม่ใช้รองพื้นตัวอื่นเล่าก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการการปกปิดอย่างเดียวแต่ต้องการการบำรุงด้วยและหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า
E ครีมคืออะไร DD คืออะไร CC คืออะไร AA ก็ยังมี BB ก็มีด้วย
แต่ EE ครีมเนี่ยส่วนผสมหลักที่จะยังอยู่ใน EE ครีมเนี่ยประกอบไปด้วยเบสรองพื้นกันแดดแล้วก็บำรุงเป็นการผสานทุกอย่างเนี่ยรวมเอาไว้ใน EE ครีมอันเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์คนที่ต้องการปกปิดผิวปรับสภาพผิวและบำรุงผิวจากปัญหาผิวต่างๆด้วยและการที่เป้เลือกพรซองนี้มาเนี่ยนางเหมาะกับการสร้างผิว dewy เกาหลีมากเป็นครีมที่ช่วยปกปิดเบลอผิวและบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไปด้วยตัวเดียวคือครบจบมาแม่แล้วตัวเนี้ยก่อนหน้านี้เป้ไม่เห็นเหมือนเขาน่าจะเพิ่งออกนะคือเมื่อวานเป้ไปเซเว่นไปเดินดูใช่ปะก็เห็นซองนี้แหละราคา25 บาท7 กรัมก็เลยสอยมาคิดว่าเหมาะกับการพกไปนู่นไปนี่มากถ้าใช้ดีลองบีบดูแล้วนะสีนางจะเป็นสีนูดไม่วอกไม่ลอยเลยสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวกันเลยนะทุกคนทาไปเลยเนื้อเนี่ยจะเกลี่ยง่ายนะเบาสบายไม่เยิ้มด้วยตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสปกปิดจุดด่างดำได้ทันทีเพราะมีกลูตาบูส10 เท่ามีวิตามิน B3 บริสุทธิ์และมีไฮยามิลเซรั่มบำรุงผิวและที่เป้ชอบก็คือนี่เขามีกันแดดด้วย SPF 30 PA 2 บวกนะเหมาะมากสำหรับทาในวันที่เราไม่ได้ต้องเจอแดดจัดทาไปเลยนะคะในวันที่เราเนี่ยนั่งอยู่ในอาคารทั้งวันหรือว่าทำงานในออฟฟิศก็คือเหมาะมากเรียกว่าซองนี้ซองเดียวอะปกปิดบำรุงกันแดดครบจบเผยผิวเนียน glow เกาหลีทันทีอะแม่นี่ถ้าวันไหนรีบๆก็คือหยิบซองนี้มาซองเดียวจบเลย เป็นไงทุกคน finish look เกาหลีเกาใจพอไหมคะต่อผิวอยู่ดีก็แบบดีซะงั้นเลยทั้งที่แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะเลยเป็นเพราะนี่เลยค่ะ EE ครีมของพรตัวนี้นางปกปิดดีงามให้ลุคผิวมากแถมบำรุงพร้อมกันแดดด้วยสวยครบจบในตัวเดียวขอย้ำอีกที25 บาทเองแม่ชอบชอบชอบอันตัวนี้เดี๋ยวไปคิดว่าเดี๋ยวฉันจะซื้อเก็บเอาไว้เวลาไปเที่ยวดีกว่าแล้วก็แบบอยากได้รูปผิวๆอะไรอย่างเงี้ยขนาดผิวไม่ดีผิวก็ยังดูดีได้แล้วเนี่ยเครื่องสำอางคือแบบแต่งแบบบางแบบเบาแบบ ทำไมผิวมันสวยจังวะผิวสวยมากแม่ไม่ไหวแล้วส่วนรูปหน้าปกที่ทุกคนเห็นเนี่ยอาจจะมีการบีบอัดหน้าลงให้มันเล็กนิดนึงเพราะว่าด้วยเนื่องจากน้ำหนักที่ฉันก็ค่อนข้างเยอะนะคะไม่เหมือนของเขาที่แบบหน้าเล็กเรียวรูปไข่ส่วนดิฉันก็ได้เท่านี้ ก็พยายามจะบีบให้เหมือนที่สุดละกันในวิดีโอก็ดูเอาว่าของจริงก็คือไม่ได้เหมือนในรูปแต่ผิวเนี่ยผิวชัวร์ๆไม่มั่วนิ่มดูดิ โลดฉันชอบมากแก ส่วนนาง business proposal นะคะตอนนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉันก็ลุ้นมากว่าจะจบอะไรยังไงเอ้าจบแบบนี้ได้หรอแล้วพระนางกับพระรองก็คือแบบไม่มีฉาก love scene อีกหรือคือฉันอยากให้มันมีฉาก love scene ค่อนข้างเยอะเพราะว่าฉันก็จะได้ตัดแปะหน้าฉันตุ๊เข้าไปแบบ
못하게 해줄게요.
I love you เลยค่ะคิมเอ้ยเลยค่ะคิมผู้หญิงดีกว่า I love you นะคะจุ๊บจุ๊บก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบ เซ็งนิดหน่อยที่แบบว่าฉาก love scene คือแบบว่ามีแค่แบบฉากสองฉากที่แบบ จิ้นและสุดท้ายนะคะก็คือถ้าใครอยากให้เป้แต่งโคฟเป็นใครในซีรีส์อีกไม่ว่าจะเรื่องไหนอะไรยังไงเนี่ยฉันก็ค่อนข้างติดตามพอสมควรนะคะกับซีรีส์เกาหลีก็เม้นมาข้างล่างเลยก็จะพยายามใช้แอปตบหน้าโป๊ะโป๊ะให้เหมือนเขาให้ได้ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วบาย